ชบา เป็นแฟนกันนะ
เอ็นก็ได้
เป็นไงบ้าง เฮ้ย ตรงนี้สวยนะ ถ่ายรูปเป้า นะ
เอาอะ
ขอแป๊บเดียวขอถ่ายกับกุหลาบแป๊บนึง
ไม่เอา
เฮ้ยเพิ่งคบกันนะเร็ว
ไม่อยากถ่ายไม่เอาเขินอายเขา
หนึ่ง หนึ่ง
เธอดูนั่นดิเขาเป็นแฟนกันเหรอ ผู้ชายดูออกจะดูดีนะแต่ผู้หญิงแบบ ดูไม่ได้เลยอะเธอ
ถ้าเป็นเขานะ ผู้หญิงแบบเนี้ยเขาไม่ไหวหรอก ต้องสวยๆน่ารักแบบตัวสิคะที่รักไปกันเถอะ
โอ้ยตัวไม่เป็นไร ไม่ต้องคิดมากถ่ายต่อเอาถือไปหนึ่งลูก
ถ่ายแล้ว ไม่อยากถ่ายแล้ว
ตัวครับ อร่อยเนาะ
อร่อย
มานั่งตรงนี้ก่อน นั่งตรงนี้ก่อน โอ้ยเลอะปาก
อืม
เลอะหมดแล้ว ตัว เราถ่ายรูปกันไหม
อืม
เอานะ หนึ่งสองสาม ยิ้ม งั้นเขาโพสแล้วนะ
ฮะจะโพสจริงเหรอ
เนี่ยโพสเสร็จแล้ว เฮ้ยน่ากินไอติมกัน ไม่ต้องไปสนใจหรอกตัว อย่าไปสนใจคอมเมนต์พวกนี้เลยมันไร้สาระนะ เนาะ
เขาอยากกลับบ้านแล้วอะ
ปะเดี๋ยวเขาไปส่ง
นะ เป็นไงบ้างไม่เจอกันนานเลยนะ แล้วมากับใครอ่ะรุ่นน้องเหรอ
ไม่ใช่อ่ะ แฟนใหม่เราเอง
แน็กล้อเราเล่นปะเนี่ย หาให้ดีกว่าเราไม่ได้หรอดูดิไปคว้าตัวอะไรมาก็ไม่รู้ <laughs> นี่แน็กใช้ตาดูปะเนี่ย ดูผิวนี่ดำก็ดำแว่นนี้ก็ได้
เฮ้ยหยุดนะเมย
พอเถอะนะ
หยุดดูถูกคนอื่นได้แล้ว
ทำไม
ที่ผมเลิกกับคุณน่ะก็เพราะคุณเป็นแบบนี้แหละ
บอกเลิกกูไปมาเอาอีนี่เหรอวะ ตาเต่า
อ่ะ นี่นะโทรศัพท์ แล้วไอ้เรื่องคอมเมนต์น่ะอย่าไปคิดมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้วันหยุดอ่ะเดี๋ยวพี่มารับไปเที่ยวนะ แล้วคืนนี้รอรับโทรศัพท์ด้วย นะครับ
เชี่ยนึกว่าราหูอมจันทร์
ใครอยากออกเงินกับกูให้พายนี่ไปศัลยกรรมบ้าง
คนนี้เหรอคะแฟนใหม่พี่แน็ก
นี่ปากหรือตูดลิงอะ
ชบา เปิดประตูให้หน่อย เปิดประตูหน่อยชบา ทำไมไม่เปิดประตูวะ ทำไมไม่รับสายอ่ะ ฮัลโหลชบาเป็นอะไรอ่ะทำไมไม่รับสาย โทรไปเมื่อคืนก็ไม่รับ ตอนนี้อยู่หน้าห้องเนี่ยมาเปิดประตูให้หน่อย
เราเลิกกันเถอะ
เอ้า ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นชบา
ถามมาได้ว่าทำไม เธอควรจะไปคบคนที่เขาดีกว่าฉันด้วยแกไม่เห็นคอมเมนต์หรือไงอะ เขามีแต่คนมาด่าฉัน เขาบอกว่าฉันทุเรศอัปลักษณ์ ถึงฉันจะไม่ใช่คนสวยฉันไม่ใช่คนมีชื่อเสียงอะแต่ฉันก็มีหัวใจนะเว้ย ทำไม อยากให้ฉันตายนะเหรอ ถ้าฉันตายไปจากหน้าต่อตาจะพอใจพวกมันใช่ไหม จะเอาแบบนั้นใช่ไหม จะพอใจใช่ไหม
เฮ้ยชบาจะทำอะไรอ่ะเปิดประตูก่อนชบาเธออย่าไปสนใจคนพวกนั้นเลยชบาเธอต้องมีชีวิตต่อไปดิเธอยังมีฉันอยู่ทั้งคนนะชบา ชบา จะทำอะไรอ่ะชบา
ขอบคุณนะแนน ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ฉันไม่เคยคิดเลยว่าเธอจะลดตัวมาคบกับคนอย่างฉัน คนที่ใครๆก็บูลลี่เรื่องหน้าตา ฉันขอบคุณจริงๆแนนลาก่อนนะ
ชบา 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 เปิดชบาจะทำอะไร ชบา ชบา เฮ้ยชบา ชบา หยุดนะชบา ชบา ชบาจะทำอะไรอ่ะอย่าทำแบบนี้ อย่าเอาชีวิตของตัวเองไปผูกติดกับคำพูดของคนอื่นไม่ได้นะชบา ชบา ชบาฟังแน็กนะ ไม่มีใครเลยชบาที่จะลดคุณค่าและความเป็นคนของชบาได้อ่ะ นอกจากตัวของชบาเองนะ ทุกข้อความทุกคอมเมนต์ที่ทุกคนพิมพ์ด่าชบา ล้วนแต่เป็นสันดานของพวกมันทั้งนั้น ชบาอย่าไปให้คุณค่ากับมันเลย ชบาต้องยอมรับนะว่าในปัจจุบันเนี้ย การบูลลี่อ่ะ มันมีอยู่ทุกที่เว้ย ถ้าเราแก้ตรงนั้นไม่ได้อ่ะ ชบาก็หันมาแก้ที่ตัวของเราเองดิ นะ ให้คุณค่ากับตัวเองมากๆแล้ววันต่อไปอ่ะ คำดูถูกคำเหยียดหยามอ่ะ จะทำอะไรชบาไม่ได้เลย ถึงพ่อกับแม่ชบาจะไม่ได้อยู่กับชบา แต่แน็กอยู่ตรงนี้ไง แน็กจะอยู่ข้างๆชบา จะดูแลชบาเอง นะ
ฉันเคยตกเป็นเหยื่อของการถูกบูลลี่ ทั้งเรื่องหน้าตาและสีผิว แต่ในวันนี้ฉันสามารถลบคำดูถูกและคำด่าทอได้ด้วยจิตใจที่เข้มแข็งของตัวเอง ฉันรู้แล้วไม่มีใครลดคุณค่าความเป็นคนของเราได้ และไม่มีใครให้คุณค่ากับความเป็นคนของเราได้ดี เท่ากับตัวเราเอง